ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Fifa Online สี่นั่นเองนะผู้ชมนะก็มีกิจกรรมใหม่ก็อย่างที่บอกคือถ้ามีกิจกรรมใหม่เราก็จะไม่พลาดนั่นเองนะครับก็วันนี้จัดไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทเองก็ถามว่าเป็นงบน้อยมันก็ถือว่างบน้อยอยู่เหมือนกันเพราะปกติก็จะ สามพัน สี่พัน ถูกต้องไหมวันนี้เรามาจัดกันเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่ามันมีอะไรบ้างก็น่าจะไม่แตกต่างกับกิจกรรมเดิมสักเท่าไหร่นะครับดูนะครับหลังจากกิจกรรมเดิมก็อารมณ์เดียวกันแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ของนี้คือจากการใช้ตั๋วเนาะเนี่ยสะสมตั๋วอะไรประมาณนี้แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นรางวัลที่เราต้องได้รับอยู่แล้วนั่นเองเนาะโอเคก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องแลกเหรียญก่อนนะครับได้หนึ่งร้อยสี่สิบสามเหรียญโอเคหนึ่งร้อยสี่สิบสามเหรียญนะครับเห็นเขาบอกว่าแลกมันจะมีแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองถ้าแบบที่สองเนี่ยมันก็คือจะได้ของดีขึ้นไปหน่อยประมาณนี้แต่พี่ว่าเราเอาอันที่หนึ่งดีกว่าวะ โปะร้อยไปก็โอ้ได้ตั๋วมาหนึ่งใบแล้วแล้วก็อันนี้อีกได้มีโอกาสได้ของดีเหมือนกันนะ ทีละสิบดีกว่า เขาบอกว่าทีละสิบมันออกดีกว่าทีละร้อยแล้วทีละร้อยแบบรู้สึกมันไปไวเหลือเกินโอ้ตั๋วเราได้สี่อันแล้วอะ ห้าอันแล้วครับโอ้โห โอ้โหได้เงินรัวๆหกตัวแล้ว เจ็ดตัวแล้ว แปดตัวแล้วเอ้า สิบตัวโอ้โหโอ้โห สิบสามตัว โอ้โหหมดแล้วนะครับ โอเค น่าจะหมดแล้วโอ้โหรายการนี้ด้วยโอ้โหสุดยอดโอเคครับก็ได้ไปทั้งหมดก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันโอเคเรารับรางวัลทั้งหมดก่อนนะครับ ปั๊บนี่ไงแล้วมันก็จะมีให้เราสะสมตั๋วเว้ยสะสมตั๋วว่าเราจะได้อันไหนอันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ก็คืออย่างที่บอกคือตั๋วหนึ่งครั้งใช้หนึ่งครั้งเราก็ทีละสามแล้วกัน โอ้โหไม่ได้สามอีกเพื่อน โอ้ยเกือบได้นะน่ะปึ๊บ อ้าวนะครับรับรางวัลไปก่อนละอ้าวได้เป็นคลาส stat ร้อยแปดมาหนึ่งนะครับ แล้วก็เลขหก ป้าบ โอเคปึ๊บเอ้ยเรามีสิทธิ์ได้ใบนั้นอีกใบหนึ่งนั่นน่ะ โอ้โหอย่าออกซ้ายเออสวยเราได้เป็นการ์ดใบนี้ด้วยนะครับยี่สิบสอง ที วาย นั่นเองครับเยี่ยมยอด มาโอ้ขออันกลางนะอันกลางอันกลางยังโอ้โหไปอันซ้าย โอ้ถ้าได้อันกลางคือแบบว่าจบเลยแล้วมีโอกาสได้บวกแปดด้วยนะครับมา ถือว่าหมดละโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในที่เปิดการ์ดกันเลยครับผม โอเคครับเราไปที่การ์ดเงินกันก่อนคือตอนนี้เรามีอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าหมดนี่มันจะเป็นเท่าไหร่นะครับ จาก หนึ่งพันแปดร้อย เราได้มาอีก แปดพัน ล้านโอ้โหได้อีก แปดพัน ล้านแล้วก็เอาที่แพ็คนักเตะแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปิดอันที่จำเป็นอันไหนที่ไม่จำเป็นก็เดี๋ยวจะข้ามๆแล้วกันนะครับอ่าเราเริ่มที่การ์ดใบนี้ก่อนแล้วกันสิบแปดใบ โอ้โหได้มา แปดพัน ล้านแล้วอะ โอ้โหคุ้มแล้วมั้ง วิ่งมาแล้วฮะแมนยู อังกฤษแฮร์รี่แม็กควายเหรอ แม็กควายบวกห้าแหมช่วงนี้ฟอร์มฮอตนะครับช่วงนี้แฮร์รี่แม็กควายเนี่ยเราได้ใครอีกครับเนี่ย แฮร์รี่โอ้โหเราเป็นแบบว่านักเตะแมนยูเยอะซะด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าอีลังกาตอนนี้ยังไม่มีขายด้วยนะขึ้นอยู่กับว่าวันที่ผมอ่านนี่คือแมนยูจะเจอกับแอตมาดริดถ้าแมนยูเข้ารอบราคาขึ้นแน่นอนครับ แต่ถ้าตกรอบก็ต้องรีบขายเลยครับโอ้โหได้ใครครับเนี่ย ไม่รู้จักเลยนะครับโอ้แล้วเป็นรูเบนดีอาสก็มาโอเลวันดอฟสกี้ด้วย โอเคจัดไปใบนี้ถือว่ายังไม่ค่อยเฟี้ยวฟ้าวเท่าไหร่นะครับ อ่ะใบนี้หน่อยแล้วกัน มียี่สิบเก้าใบครับ มาดูว่าพันห้าเนี่ยเราจะมีอะไรแบบว่าโอ้โหเดินด้วยชิเซนโก้นะครับ ก็ให้กำลังใจด้วยนะครับสำหรับแบบว่ายูเครนกับรัสเซียนะครับก็อย่าให้มีปัญหากันเลยเนาะ
Okay.
นี่น่าจะเป็นโปรตุเกสเป็นดาโลเหรอ โอเคเป็นเดียโก้ดาโลนะครับอยู่โปรตุเกสของเรานั่นเองครับไป ขอเป็น ronaldo สักครั้งเลยว่ะตั้งแต่เล่นเกมมาเคยเปิดได้ ronaldo ครั้งเดียวตอนปีฮอต ครั้งเดียวเลยแล้วก็ไม่ได้อีกเลย มาขอลองใบนี้หน่อยลองใบนี้หน่อย อืม liverpool ฮะ โคนาเต้ครับ โคนาเต้โคนาเต้ โอ้โหแล้วเป็นแมนยูมาโอ้โหเบอร์ยี่สิบเจ็ด เฟส โอ้เป็นอเล็กเตเลสนะโอ้โหนึกว่าเฟสขออภัยด้วยครับผม เอ้าเพิ่งรู้นะว่าอเล็กเตเลสก็อยู่บราซิลนะเพิ่งรู้นะเนี่ยโอ้ back to back ครับผม โอ้โห แล้วแต่ละตัวโอ้แต่ว่าแมนยูมาเยอะเหมือนกันนะแมนยูเนี่ย โอเคต่อไปก็เหลือแต่การ์ดที่ค่อนข้างที่จะดีแล้วมาห้าใบ ป้าบ เปิดทีเดียวเลยครับไม่ต้องกลัวครับ ของดีมาแน่ฮะโอ้โหเราเป็นเบอร์ยี่สิบกว่าบราซิลเฟอร์นันโดปะเนี่ย ไม่ใช่เป็นลูคัสมูล่านะโอ้โหสองพันล้านเลยเหรอ ลูคัสมูล่าโอ้แต่ stat ร้อยแปดนะเป็นอะไรได้นะครับเนี่ยแล้วราคาก็ถือว่าย่อมเยาเป็นเป๊ปกูเดลล่าด้วยครับ บวกสามถึงบวกห้า ห้าใบครับ stat เก้าสิบแปดขึ้นเนาะ มาเอาแล้วเป็นปีแคปเบอร์สิบฮะ อืม ใครอะโอวานบินแก้วนะครับโอ้พันสองร้อยล้านนะครับ โอ้วานบินแก้ววานบินแก้ว โอเคก็ต่อไปเป็นการ์ดเก้าสิบเจ็ดแล้วกันอันนี้คือไม่ต้องรู้เลยเหมือนเป็นการ์ดแบบว่าแถมมาดีกว่าต้องพูดว่าเป็นการ์ดแถมมาดีกว่า ไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นการ์ดนี้อ่า stat ร้อยนะครับปาบบวกหนึ่งถึงบวกห้ามีโอกาสได้ของดีครับ มาแล้วเป็น back to back เบอร์เลขหลักเดียวโอ้โหประเทศอะไรวะเนี่ยกองหน้า บวกห้าโอ้โหใครเนี่ย บาลอสเหรอใครอะไม่รู้จักเลยอะบาลอสอะ โอเคต่อไปเป็นการนี้ บวกสองถึงบวกสองถึงบวกสี่ป่ะไป stat ร้อยหนึ่ง อือหือเราเป็นปีเคียบครับเบอร์สิบเจ็ด โอ้โหอันนี้เป็นสตอยฮอฟเลยไม่ใช่ไอ้ฮูโก้ไอ้จอร์จี้ฮาจี้โอ้ขออภัยครับจอร์จี้ฮาจี้บวกสี่นะครับ ไม่ได้แพงเท่าไหร่เนาะ เราก็เป็น draft เจ็ดสิบ เจ็ดสิบโอเคงั้นเราเอาเป็น draft เอาเป็นนี้ก่อนเราค่อยเป็น draft ร้อยป้าบ แจมแจมเพื่อน โอ้โหประตูอย่างนี้โอ้โหดาวิดเดแฮครับสองร้อยล้านนะครับดาวิดเดยา โอเคต่อไปเป็นการ์ดนี้นะการการ์ดร้อยสามครับมีโอกาสได้ไอคอนด้วย อือไม่ได้ครับไอคอน โอตาเมนดี้ครับโอ้โหร้อยสามนะครับไปครับลุ้นต่อครับ โอ้โหสามสิบสองใบเหรอ โอ้โหมีสิทธิ์ได้ไอคอนเหมือนกันนะ โอ้จะเป็นเชลซีครับชาโลบาหรือเปล่าโอ้เป็นลูกากูนะครับ ไปครับมีโอกาสลุ้นไอคอนนะไม่แน่ฟานเบอร์ซี่อาจจะมานะเว้ย เอ็ดเดอร์มิลิเตา ป้าบ ตำนานมาหน่อยเพื่อนไอคอนหน่อยเพื่อน โอ้โห แอล เอฟ ซี ฟันไดนะครับโอ้โหฟันไดพันล้านเลยเหรอโอ้ได้เป็นแฟรงกี้ลุงเบิร์กมานะครับแปดร้อยล้านเลยเหรอแฟรงกี้ลุงเบิร์ก ถือว่าถูกอยู่นะลุงเบิร์กเนี่ย แต่ก็ยังดีที่ตำนานมันยังมาอยู่นะ โอ้แล้วเป็นเชลซีอีกแล้วครับเบอร์สิบเอ็ดครับเป็นทีโบแวร์เนอร์ครับ แล้วก็โอ้โหวิกตอร์บาเบียนะ มาร้อยแปดโปะ ไอคอนมา เออโอ้แต่วิ่งไม่ค่อยเร็วมากฮะ สเปนเฮ้ยโอ้นึกว่าตอบูคากินโย โอ้โหนึกว่าตอเลสนะครับโอ้โหสเปนตอกกองหน้าเบอร์เก้านึกว่าตอเลสโอ้ตกใจเลยโอ้ถ้าตอเลสมานี่คือรู้เรื่องเลยนะครับโอ้โหมาดาบร้อยหน่อยมา อีลังกาไป อีลังกามา เบอร์ยี่สิบอย่าบอกนะว่า โอ้โห อย่าบอกว่าแต่ก็สี่พันล้านอยู่นะครับ แต่ร้อยเก้าครับ อ่าเราเป็นยี่สิบสองออแพ็กกันมา แล้วค่อยไปเป็นดาร์ฟเจ็ดสิบมา โอ้ประตู ดอนนารุม่าโอ้โหมันไม่แพงดอนนารุม่า โอ้เสียดายเลยเสียดายใบสุดท้ายครับแค่สองตัวนี้พอปาบ ขอแค่นี้พอครับ เฮ้ย โอ้โหไม่ใช่ตกใจโอ้โหตกใจ คาวานี่โอ้โหเห็นแมนยูมาก็นึกว่าอีลังกามา โอ้เป็นคาวานี่นะครับโอ้โหนึกว่าอีลังกาโอ้โหตกใจแล้วหมดแล้วนะครับก็คือตอนนี้คือได้มา แปดพัน ล้านแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวบวกตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ แปดพัน ล้านหมื่นล้านเป็นหมื่นแปด สองหมื่น สองหมื่นสอง สองหมื่นสาม สองหมื่นสี่ สองหมื่นห้า สองหมื่นหก สองหมื่นเจ็ด ประมาณ สองหมื่นเจ็ด สองหมื่นแปด นะครับผมโอ้โหก็ก็อย่างที่บอกคืองบน้อยก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะก็ได้ไอคอนมาสองตัวได้เป็นลุงเบิร์กกับบูทากินโยแล้วกันนะก็ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะถ้าใครได้ของดีหรือได้อะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างแล้วกันนะสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบายนี่นักเตะ liverpool มากันซะหน่อยนะครับเชยี่โอโจนะครับนักเตะอดีตนักเตะเก่า liverpool ของเราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับเข้ามาปุ๊บกดเมาส์หายปล่อยเลยครับเชยี่โอโจแต่คือแต่ก่อนนี่คือต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่ยิงดีมากเท้าซ้ายนี่คือยิงดีเลยป้าบ โอโจบอกแปดมาเพื่อน กรุโอ้ โอโจ บวกแปดฟันเดเบกนี่ก็เป็นกองหลังดาวรุ่งของ liverpool อีกคนหนึ่งเลยนะครับฟันเดเบกครับเข้าไปปุ๊บกดเลย กดเลยบวกแปดแน่นอนคนนี้ กรูอ้าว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  อ้าวอ้าวอ้าว อ้า โอ้หล่อเลยดิเอาดิ อะไรเนี่ยบวกแปดครับน้ำนอน โอ้โห ฟันเดอร์เบกอะครับอ่าครั้งหน้านี้ให้ดูอ่าอ่าอึ้งกันเป็นแถบอึ้งกันเป็นแถบเงียบกริบเป็นไงโอ้โห ฟันเดอร์เบกของเรานะครับบวกแปดถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน อ่าบวกแปดตัวที่สามของชีวิตแล้วนะครับโอ้โหมันมีโอกาสบอกแล้วมันมีโอกาส มันมีโอกาส โอ้โห เข้าไปปุ๊บไม่ต้องมีทรงมีสูตรกดแม่งเลยติดแน่นอน แล้วก็ติดจริงๆด้วยมันต้องอย่างนั้นดิ อ่าเป็นไงนนท์ไง ดูไว้น้อง โอ้โหบวกแปดฟันเดเบก โอ้โหร้ายกาจ ร้ายกาจ ชิโยโจบวกห้าโอเคยังดีที่มันเป็นบวกห้าวะบวกแปดไป ไม่ต้องอัปเกรดซ้ำมาโถ โอ้โหมันมัน professional อะครับน้องๆบอกแล้วเฮียปิงมือทองอะไม่ต้องไปตีเองส่งมาหาพี่ พี่ตีให้ เออติดรัวไปดิติดรัวไปดิ แสงมันช่างสว่างดีจริงๆนะบวกแปดเนี้ย อ่าบวกห้าไปเลยเพื่อนแลนเคียนบวกห้าไปแลนเคียน เข้าไปปุ๊บกดเลยไม่ต้องมีสูตรมีสูตรไปติดบวกห้าไป อ่าติดรัว โอ้โหวันนี้มันอะไรเนี่ยมันวันอะไรกันเนี่ย